TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ในโลกใบนี้มีประมาณ สองร้อย ประเทศให้เราได้เลือกไปเที่ยว ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นก็ติดอันดับต้นๆของโลกในการเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก และทุกคนอยากรู้หรือไม่ว่าทำไมชาวต่างชาติจึงมักจะแนะนำกันว่าควรจัดให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางต่อไปสำหรับพวกเขา ซึ่งมันก็มีเหตุผลต่างๆอยู่มากมาย ไล่ตั้งแต่อาหารอร่อยไปจนถึงสถานบันเทิงยามค่ำคืนในหลากหลายรูปแบบ และต่อไปนี้ก็คือ สิบห้า เหตุผลที่ว่าทำไมชาวต่างชาติจึงควรมาเที่ยวเมืองไทยให้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งครั้งในชีวิต ซึ่งเขียนและแสดงความคิดเห็นเอาไว้โดยบล็อกเกอร์ชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ส่วนเขาจะเขียนเอาไว้อย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ข้อแรก อาหาร ไม่ว่าผู้มาเยือนจะอยู่ในดินแดนแห่งรอยยิ้ม เป็นเวลาหนึ่งวันหรือหนึ่งเดือน อาหารไทยก็อร่อยและหลากหลายมาก จนผู้มาเยือนนั้นไม่จำเป็นต้องกินอาหารจานเดิมซ้ำเป็นครั้งที่สอง นักท่องเที่ยวจะพบว่าอาหารได้เปลี่ยนไปตามสถานที่ ซึ่งมันก็ทำให้ตัวเลือกทางอาหารน่าสนใจมาก ในขณะที่พวกเขาเดินทางจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่ง ข้อที่สอง ผู้คน ถึงแม้ว่าในทุกประเทศนั้น นักท่องเที่ยวจะได้รับการต้อนรับที่ดี และความเป็นมิตรจากคนในท้องถิ่น แต่ก็มีบางอย่างเกี่ยวกับคนไทยที่ทำให้การเดินทางไปยังประเทศนี้ไม่น่ากลัวเหมือนกับที่อื่น คนไทยมีความเป็นมิตรอยู่ในตัวเอง หรืออย่างน้อยพวกเขาก็ถูกมองว่าเป็นอย่างนั้น บางทีมันอาจจะเป็นเพราะคำทักทายแบบไทยๆของพวกเขาก็ได้ นั่นคือการไหว้ หรืออาจจะเป็นเพราะคนไทยหลายคนรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวก็ได้ นักท่องเที่ยวบางคนอาจจะได้รับการเชิญชวนให้ร่วมรับประทานอาหารมื้ออร่อยกับพวกเขาด้วย และดูเหมือนว่าคำติดปากของพวกเขานั้นน่าจะเป็นคำว่าไม่เป็นไร ซึ่งมันหมายถึงไม่ต้องกังวล ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ หรืออะไรในทำนองนั้น บรรยากาศของประเทศไทยโดยรวมแล้วเป็นมิตรมาก ข้อที่สาม ค่าเดินทางราคาถูก นักเดินทางที่มีงบประมาณจำกัด มักจะต้องตัดเมืองบางเมือง หรือสถานที่บางแห่ง ออกจากแผนการเดินทางของตนอย่างต่อเนื่อง และจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เนื่องจากขาดทุนทรัพย์ที่มากพอสำหรับการเดินทางของพวกเขา อย่างไรก็ตาม สำหรับประเทศไทยแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น ที่นี่การเดินทางราคาถูกมาก และมีรูปแบบการคมนาคมที่หลากหลาย พร้อมให้บริการนักท่องเที่ยวในทุกรูปแบบ มีสายการบินที่เป็นมิตรกับงบประมาณของคุณอยู่หลายสายการบิน และดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีการขายเที่ยวบินราคาพิเศษอยู่เสมอ ซึ่งที่นั่นมีเที่ยวบินที่บินตรงไปยังสนามบินระหว่างประเทศ และสนามบินภายในประเทศอยู่ทั่วประเทศ รถประจำทางและรถไฟก็มีราคาไม่แพงอย่างที่คิด มีสถานีทั้งในเมือง ในชนบท และตามสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญบางแห่งอีกด้วย ข้อที่สี่ สภาพอากาศ ประเทศไทยมีสามฤดูกาลหลักๆ ซึ่งเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ประเทศไทยนี้จะคึกคักมากที่สุดในช่วงฤดูแล้ง นักท่องเที่ยวจะพากันแห่ไปที่ชายหาดในฝันหลายๆแห่ง ซึ่งเราจะพบได้ตามชายฝั่งทะเลอันกว้างใหญ่ของประเทศไทย กรุงเทพมหานครและภาคเหนือของประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมในช่วงฤดูมรสุม เนื่องจากเกาะต่างๆ มีแนวโน้มที่จะเกิดน้ำท่วมในช่วงเวลานี้ แม้ว่าจะมีข้อดีและข้อเสียในแต่ละฤดูกาล แต่ผู้มาเยือนจะไม่เป็นหวัด และมักจะสามารถเพลิดเพลินกับแสงแดดของประเทศได้อย่างเต็มที่ในระหว่างการท่องเที่ยวของพวกเขา ข้อที่ห้า สถานบันเทิงยามค่ำคืน ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะเอาใจผู้มาเยือนในยามราตรีไม่ใช่น้อย คุณจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการท่องราตรี เนื่องจากประเทศนี้มีสถานบันเทิงยามค่ำคืนทุกประเภท เกินกว่าที่นักท่องเที่ยวจะจินตนาการได้หมด เหล่า backpacker มักจะมุ่งหน้าไปที่ถนนข้าวสาร เพื่อโอกาสที่จะได้พบปะกับนักเดินทางคนอื่นๆ ที่มีแนวความคิดเหมือนๆกัน ส่วนผู้ที่มีความตั้งใจแน่วแน่สำหรับการท่องราตรีในย่านโคมแดง ที่นี่ก็มีอยู่หลายแห่งทั่วประเทศ เช่น กรุงเทพ พัทยา และภูเก็ต ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาการเที่ยวกลางคืนที่ยอดเยี่ยม แต่ประเทศไทยก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องเร็กเก้และแจ๊สบาร์ด้วยนะ นอกจากนี้ประเทศไทยก็ยังมีสถานบันเทิงยามค่ำคืน ที่เนรมิตขึ้นมาเพื่อชาวเลสเบี้ยน เกย์ หรือไบเซ็กชวลด้วยนะ โดยเฉพาะในกรุงเทพ ข้อที่หก การดำน้ำ ประเทศไทยมีแนวชายฝั่งยาวมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ และแหล่งดำน้ำที่ดีที่สุดของโลกบางแห่งก็อยู่ที่นี่ ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวตอนไหน อย่างน้อยก็ควรที่จะมีแผนสำหรับการสำรวจโลกใต้ท้องทะเลอย่างน้อยหนึ่งจุดด้วย สถานที่ดำน้ำที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็อย่างเช่น เกาะเต่า หมู่เกาะสุรินทร์ เกาะช้าง และชุมพร ข้อที่เจ็ด วัดวาอาราม ด้วยการที่มีวัดพุทธมากกว่า สี่หมื่น แห่งทั่วดินแดนแห่งรอยยิ้มนี้ นักท่องเที่ยวจะได้พบกับวัดที่จะดึงดูดสายตาของเขาได้อย่างน้อยหนึ่งแห่ง โครงสร้างของวัดเหล่านี้มีอายุย้อนไปถึงแต่ละราชวงศ์ที่แตกต่างกัน โดยแต่ละแห่งได้สะท้อนให้เห็นถึงรูปแบบสถาปัตยกรรม และการก่อสร้างของยุคนั้น แต่ละจังหวัดมีความผูกพันกับสิ่งมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่เหล่านี้อย่างน้อยหนึ่งแห่ง แต่นักท่องเที่ยวจะพบความพิเศษและอุดมสมบูรณ์ของวัดได้มากที่สุดในเมืองหลวงของพวกเขา ข้อที่แปด การผจญภัย เนื่องจากภูมิประเทศของไทยมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว ผู้มาเยือนจึงสามารถเดินทางท่องเที่ยวแบบผจญภัยได้หลากหลายรูปแบบ การเข้าพักที่เขตรักษาพันธุ์ช้างนั้นยอดเยี่ยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่รักสัตว์ ในขณะที่ผู้ที่ชอบการผจญภัยหนักๆ อาจเลือกวันพักผ่อนของตนเอง ด้วยการไปล่องแก่งในแม่น้ำหลายสายของประเทศนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นทางเดินป่า มีคลื่นให้ได้โต้คลื่น และอื่นๆอีกมากมาย ข้อที่ เก้า ตลาด ตลาดในประเทศไทยไม่เหมือนกับตลาดที่ไหนๆในโลกนี้ แต่ละตลาดมีลักษณะเฉพาะเป็นของตัวเองมาก ตั้งแต่ผู้คนไปจนถึงสินค้าที่วางขาย ตลาดบางแห่งเน้นไปที่การกินริมถนน ในขณะที่ตลาดบางแห่งก็เต็มไปด้วยของเก่าและของมือสอง ผู้มาเยี่ยมชมจะไม่สามารถรู้มาก่อนได้เลยว่า จะต้องมาพบกับอะไรบ้างที่ตลาดเหล่านี้ ข้อที่ สิบ เทศกาลงานรื่นเริง ดูเหมือนว่าคนไทยจะพยายามหลีกหนีจากงานอันวุ่นวายของพวกเขา ด้วยการหาทางเข้าร่วมกับงานเฉลิมฉลองต่างๆ ไม่เทศกาลใดก็เทศกาลหนึ่ง เทศกาลเหล่านี้มีอยู่เป็นจำนวนมาก และก็มีพื้นฐานมาจากสิ่งต่างๆ เช่น ศาสนา หรือปฏิทินจันทรคติ แต่มันก็มีแง่มุมหนึ่งที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือ เทศกาลเหล่านี้จะมอบประสบการณ์อันน่าเหลือเชื่อให้กับคุณได้เป็นอย่างมาก นักเดินทางหลายคนวางแผนวันหยุดของพวกเขาเพื่อเข้าร่วมเทศกาลเหล่านี้ ตัวอย่างที่ดีของเรื่องนี้คือ เทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีการต่อสู้กันทางน้ำกระจายไปทั่วทั้งประเทศ ข้อที่ สิบเอ็ด ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมมันยาวนาน แม้ว่าเมืองต่างๆในประเทศไทยจะได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอด้วยสิ่งต่างๆ เช่น การตกแต่งประดับประดาด้วยไฟหลากสีภายในเมือง แต่ในทุกๆที่ผู้เยี่ยมชมก็จะยังมองเห็นถึงวัฒนธรรมที่น่าสนใจและความเก่าแก่ของประเทศไทยที่เชื่อมโยงกันเอาไว้ได้ อย่างเช่นสุโขทัย บ้านเมืองดูทันสมัยมากขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นที่ตั้งของซากปรักหักพังโบราณมากมายที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรสยามในปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด วัฒนธรรมของที่นี่ยังพบได้ในรูปแบบของงานศิลปะอีกหลายรูปแบบของไทย เช่น นาฏศิลป์ไทย หรือการแสดงหุ่นกระบอกเป็นต้น ข้อที่ สิบสอง กรุงเทพเมืองหลวงของไทย กรุงเทพอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวยังประเทศไทย ผู้คนหลายล้านคนอาศัยอยู่ที่นี่ และการมาเที่ยวกรุงเทพก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับการกลับบ้านของคุณเองก็ได้ เนื่องจากว่าที่นี่มีชาวต่างชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากด้วย กรุงเทพมักจะเป็นจุดแวะพักแห่งแรกในแผนการเดินทางของนักท่องเที่ยว ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมักจะไม่ใช่เมืองโปรดของพวกเขา เมืองหลวงแออัดและพลุกพล่าน ซึ่งทำให้นักเดินทางจำนวนมากรู้สึกไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามยังคงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ยังชื่นชอบกรุงเทพ และได้ค้นพบว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสิ่งที่น่าอัศจรรย์ มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่มากมาย ทั้งวัด ย่านโคมแดง สกายบาร์ พิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ สวนสาธารณะ เรียกได้ว่ามาที่นี่จบ ครบในที่เดียว ข้อที่ สิบสาม สัตว์ป่า ประเทศไทยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมาย ที่นี่มีอุทยานแห่งชาติ ชายหาด และภูมิประเทศที่เป็นภูเขาอยู่มากมาย อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในภาคกลางของประเทศไทย เป็นบ้านของเสือโคร่ง หมูป่า และหากว่าผู้มาเยือนโชคดีจริงๆ พวกเขาอาจจะได้เห็นช้างสักหนึ่งตัวหรือสองตัวด้วยก็ได้ ทางตอนใต้มีชายหาดที่เต็มไปด้วยลิง นักท่องเที่ยวต่างแห่กันไปที่ต่างๆ เช่น หาดลิงบนเกาะพีพี เพื่อดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ที่สำคัญอย่าลืมทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบ ด้วยการไม่ให้อาหารสัตว์ป่า รวมทั้งหลีกเลี่ยงสถานที่ท่องเที่ยวที่มีการทำร้ายสัตว์เพื่อแสวงหาผลกำไรด้วย ข้อที่ สิบสี่ ชายหาด ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีสภาพทางภูมิศาสตร์น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ในแต่ละจังหวัดมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างไรก็ตาม ลักษณะทางธรรมชาติที่น่าประทับใจที่สุดของประเทศนี้ก็คือ ชายหาด ซึ่งไทยมีแนวชายฝั่งยาวมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ และถึงแม้ว่าจะมีชายหาดจำนวนมากที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่พากันนอนอาบแดดอยู่ แต่ก็ยังมีหาดทรายที่ทอดยาว ดูสวยงาม เงียบสงบ และมีความเป็นส่วนตัวอยู่อีกหลายแห่ง และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบห้า สวรรค์ของเหล่าแบ็คแพคเกอร์ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นช่วงที่เหล่าคนแบกเป้มีงานชุกชุมมาก เนื่องจากมีจำนวนผู้เดินทางไปยังประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยส่วนหนึ่งก็เป็นเหล่าแบ็คแพคเกอร์นี้ด้วย ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสำหรับพวกเขามาก เพราะมีโฮสเทลราคาไม่แพงอยู่ในเกือบทุกเมืองใหญ่ๆ ซึ่งมันก็ทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ที่พวกเขาจะได้มาพบกันเอง และออกสำรวจประเทศไทยไปด้วยกัน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และข้อมูลทั้งหมดที่แอดได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของบล็อกเกอร์ชาวต่างชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งความคิดเห็นของเขานั้นก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อเมืองไทย ไม่ใช่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ ดังนั้นก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะขัดต่อความรู้สึกของเราชาวไทยไปบ้าง หรืออาจจะพูดเกินจริงไปบ้างก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นเหมือนกับที่เขาเขียนไว้หรือไม่นั้น เราคนไทยคือคนที่ให้คำตอบได้ชัดเจนมากที่สุด และสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
So broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love.